สวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีครับสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกๆคนครับพี่น้องครับผมลุงทัศน์ครับ วันนี้ลุงทัศน์พบพี่น้องของเราในงวดวันที่สิบหกธันวาคมวันนี้ครับผมจะมานำเสนอเป็นคู่คี่ร้อยบนครับ เป็นสูตรที่เดินมาจากงวดที่ผ่านมานะครับพี่น้องครับ นี่คืองวดที่ผ่านมา ผมเน้นไปที่สองกับสี่ครับมาที่สองเนาะเลข สำหรับหลักร้อยบนและวันนี้จะมาลงต่อให้พี่น้องเผื่อใครอยากจะนำไปใช้ ผมพาฟังคำเตือนเลยครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและเอาไปใช้ครับคลิปวิดีโอต่อไปนี้ที่ผมกำลังนำเสนอนี้เป็นแค่แนวทางเท่านั้นครับในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาลและช่องของเราสนับสนุนเฉพาะสลากกินแบ่งของรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกกรณีครับด้วยความหวังดีจากลุงทัศน์พี่น้องครับมาครับก่อนอื่นพี่น้องครับอากาศทางบ้านพี่น้องคงจะไม่แตกต่างจากบ้านลุงทัศน์เนาะ เย็นสดชื่นมากพี่น้องครับ เย็นจะเยือกเลยขนาดอีสานนะครับ อากาศนี้เย็นไม่ใช่หนาวนะหนาวผมว่ามันมีลมอันนี้มันเย็นเย็นมันน้ำค้างเยอะ ตอนเช้านี่เปียกหมดเลยเย็นตอนเช้านี้เย็นมากๆมา กาแฟร้อนกันพี่น้องครับ พี่น้องได้กินยังวันนี้เอายังกาแฟครับมามาถ้าใครยังไม่ ได้กินก็มาร่วมกันเลยครับ โอ้โหสุดยอดมากพี่น้องครับ คิดถึงดอยอินทนนท์แล้วพี่น้องเอ้ยถูกงวดนี้ลุงทัศน์จะไปเที่ยวดอยดอยอินทนนท์ มา วันนี้ผมจะมานำเสนอเป็นสูตรที่เดินมาจากงวดที่ผ่านมา เรามาดูกันครับ และก่อนที่พี่น้องจะเห็นสูตรนี้ผมได้ลงไปแล้วนะครับพี่น้องครับ ผมได้ลงหลักร้อยคู่คี่ไปแล้วทำไมเอาสูตรนี้มาให้ดูอีกเมื่อลงแล้ว เพราะมันมีประเด็นสำคัญพี่น้องครับเดี๋ยวมาดูตอนสุดท้ายผมจะเฉลยให้ดูโอเคไหมครับ มา ทีนี้ จะมาเข้ารายการสูตรเลยนะ อันนี้สูตรนะครับ งวดที่ผ่านมาหมื่นพันบวกหน่วยที่หนึ่งบวกหน่วยที่สามหมื่นพันบวกหน่วยที่หนึ่งบวกหน่วยที่สามหมื่นบวกหน่วยที่หนึ่งแสนบวกร้อยที่สี่อันเดียวกันนะ งวดสุดท้ายได้เลขคู่มาดูงวดนี้จะได้เลขอะไร แล้วผมจะไปชนกับชุดที่ลงก่อนหน้านี้นะพี่น้องนะ มาครับผมพาคำนวณจากหนึ่งตุลาครับ หมื่นพัน เจ็ดบวกหกได้สาม สามมาบวกหลักหน่วยที่หนึ่ง สามบวกสามเป็นหก เอาหกมาบวกหน่วยที่สามอีกครั้งหนึ่ง หกบวกศูนย์เป็นหก สูตรนี้ได้หกครับ มาดูสูตรที่สองผมให้ใช้หลักหมื่นบวกหลักหน่วยครั้งที่หนึ่งหมื่น และก็หน่วยครั้งที่หนึ่ง เจ็ดบวกสามเป็นศูนย์เราได้ที่เลขศูนย์ สูตรที่สามแสนบวกหลักร้อยครั้งที่สี่แสนคือแปด แปดบวกหกเป็นสิบสี่ สรุปพี่น้องครับงวดนี้ชนกันที่เลขคู่ทั้งสามสูตร เลขคู่มีตัวไหน เลขคู่มีศูนย์ สอง สี่ หก แปดนี่ครับศูนย์ สอง สี่ หก แปดเราจะนำศูนย์ สอง สี่ หก แปดนี้ไปเป็นเลขหลักร้อยในงวดวันที่ สิบหกตุลาและงวดนั้นออกศูนย์ ห้า เก้า หก เก้า หก เรากำลังหาหลักร้อยอยู่นะครับหลักร้อยเป็นเลขหกก็คือเลขคู่ตัวนี้ เราจะถูกหก มาครับมาต่อเลยครับพี่น้องครับ สิบหกตุลาใช้หนึ่งพฤศจิกานะทีนี้นะ หมื่นพัน ห้าบวกเก้าเป็นสิบสี่เอาสี่มาบวกหลักหน่วยครั้งที่หนึ่ง สี่บวกห้าเป็นเก้าเอาเก้ามาวางตรงหลักหน่วยครั้งที่สาม เก้าบวกเก้าเป็นสิบแปดสูตรนี้ได้เลขแปดคือเลขคู่ สูตรที่สองผมไม่ใช้หลักหมื่นบวกหลักหน่วยครั้งที่หนึ่งหมื่นคือ ห้า ห้าบวกห้าได้ศูนย์เลขคู่อ่าเลขคู่มาแล้วครับค่อนข้างที่จะชัวร์แล้วว่าเป็นเลขคู่ แสนบวกร้อยที่สี่แสนคือศูนย์ เอามาตรงนี้ดีกว่า ศูนย์บวกสี่เป็นสี่ได้เลขอะไรคู่พี่น้องครับ สรุปเราได้เลขคู่อีกสำหรับงวดนี้ เลขคู่ก็จะมีศูนย์ สอง สี่ หก แปด สี่ หก แปดนี่ครับ และเราจะนำเลขคู่ศูนย์ สอง สี่ หก แปดนี้มาเป็นหลักร้อยในงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกา วันนั้นออกเลยครับ สาม สี่ ห้า แปด เก้า แปด แปด เก้า แปดหลักร้อยคือเลขแปด คือเลขคู่นะครับ และแปดของเราอยู่ตรงนี้ ต่อเลยครับ หนึ่งพฤศจิกามาใช้สิบหกพฤศจิกานะ หลักหมื่นบวกหลักพันได้เก้า สี่บวกห้าได้เก้าเอาเก้ามาวางหลักหน่วยครั้งที่หนึ่ง เก้าบวกเก้าเป็นสิบแปด ได้ผลบวกเป็นแปดเอาแปดมาวางหลัก หลักหน่วยครั้งที่สาม แปดบวกหนึ่งเป็นเก้าพี่น้องครับมาและทีนี้ได้เลขเก้าตัวแรกคือเลขเก้าเป็นเลขคี่ สูตรที่สองผมให้ใช้หลักหมื่นบวกหลักหน่วยครั้งที่หนึ่งหมื่นเป็นสี่ เอาสี่มาบวกหลักหน่วยครั้งที่หนึ่ง สี่บวกเก้าเป็นสาม เลขคี่ สูตรสุดท้ายผมให้ใช้หลักแสนคือสามมาบวก หลักร้อยครั้งที่สี่ สามบวกหกเป็นเก้า สรุปเป็นเลขคี่ทั้งสามสูตรครับงวดนี้เราได้เลขคือเลขคี่พี่น้องครับ เลขคี่ก็จะเป็น หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด เก้า เราจะนำหนึ่งสามห้าเจ็ดเก้ามาเป็นหลักร้อยในงวดวันที่สิบหกพฤศจิกาพี่น้องครับ และวันนั้นออกครับสี่ห้าแปดหนึ่งสี่ห้า เรากำลังหาคู่คี่ในหลักร้อยอยู่ สรุปคือเลขคี่นะครับเลขหนึ่งครับและหนึ่งของเราก็อยู่นี่ครับ <coughs> ขออภัยครับ และจะออกเลขคี่ถูกเลขคี่ต่อครับ เบรกนิดหนึ่งพี่น้องครับ อร่อยจริงๆพี่น้องครับ มาต่อกันครับทีนี้จะมาถึงงวดวันที่ สิบหกพฤศจิกายนนำไปใช้หนึ่งธันวาพี่น้องครับ เรามาดูกันสูตรนี้สูตรที่หนึ่งผมให้เอาหลักหมื่นบวกหลักพันจะเป็นห้าบวกแปดเป็นสิบสาม เอาสามมาวางตรงหลักหน่วยครั้งที่หนึ่งใส่เครื่องหมายบวกเข้าไปสามบวกสองเป็นห้า เอาผลลัพธ์ที่เลขห้ามาบวกหลักหน่วยครั้งที่สาม ห้าบวกสาม เอ้ยห้าบวกเก้าเป็นสิบสี่ มาแล้วครับพี่น้องครับได้เลขคู่ตัวที่หนึ่ง มาดูสูตรที่สองผมให้ใช้หลักหมื่นก็คือห้าตัวนี้ครับ มาบวกหลักหน่วยครั้งที่หนึ่งเอาห้า หมื่นบวกหลักหน่วยที่หนึ่งหมื่นคือห้า ห้าบวกสองเป็นเจ็ด อ้าวเป็นเรื่องและทีนี้ ได้คู่กับคี่ จะชี้ขาดคือสูตรสุดท้าย ที่ผมทำขึ้นมาสามชุดเนื่องจากอะไรพี่น้องครับถ้ากรณี สูตรสองสูตรหนึ่งเป็นเลขคู่อีกสูตรหนึ่งเป็นเลขคี่ผมจะใช้เสียงข้างมาก เอาเสียงประชาธิปไตยนี้แหละไปเป็นตัวตัดสินถ้าคี่สองตัวผมจะ งวดนั้นผมจะให้เป็นเลขคี่จะเอาเลขคี่ไปใช้ ถ้างวดนั้นได้เลขคู่สองตัวเลขคี่หนึ่งตัวผมจะนำเลขคู่ไปใช้เข้าใจนะครับ ต่อครับมาดูสูตรที่สามแสนบวกหลักร้อยครั้งที่สี่แสนคือสี่ สี่มาบวกหลักร้อยครั้งที่สอง สี่บวกสองเป็นหก สรุปพี่น้องครับ คะแนนเอกไม่เอกฉันท์นะครับ สองในสามก็คือเลขคู่สรุปเราได้เลขคู่ ที่จะนำไปใช้เป็นหลักร้อย เลขคู่มีอะไรครับ เลขคู่ก็จะมีศูนย์ มีสอง มีสี่ มีหก ตัวสุดท้ายก็คือเลขแปด เราจะนำศูนย์ สอง สี่ หก แปดนี้ไปเป็นหลักร้อยในงวดวันที่หนึ่งธันวาคมพี่น้องครับ เรามาดูกันครับ รางวัลที่หนึ่ง สี่ หก หนึ่ง สอง ห้า สอง หลักร้อยคือเลขสองตัวนี้ครับ คือเลขคู่ สรุปเราเข้าที่เลขคู่สองห้าสอง แล้วทีนี้งวดนี้จะสำคัญมากเนื่องจาก จะเป็นงวดปัจจุบันที่เราจะนำไปใช้จริง และผมจะไปชนกับสูตรที่ลงก่อนหน้านี้ ก่อนที่พี่น้องจะเห็นสูตรนี้คงจะเห็นแล้วครับ สูตรที่ผมลงก่อนไปสูตรนั้นเป็นสูตรขึ้นมาใหม่ ได้เลขอะไรมาดูครับ ส่วนตัวที่จะไปชนจะได้เลขอะไรมาดูสูตรนั้นพี่น้อง ถ้าใครยังไม่เห็นสูตรแรกให้กลับไปหานะครับ เป็นคู่คี่ ผมลงก่อนก่อนสูตรนี้ ทำไมเอามาซ้อนกัน ทำไมเอามาดู เป็นสองสูตรสองครั้งมาเหตุผลตรงนี้ สูตรที่หนึ่งหมื่นบวกพันหกบวกหนึ่งเป็นเจ็ด เอาเจ็ดมาวางหลักหน่วยครั้งที่หนึ่งเจ็ดบวกห้าเป็นสิบสอง สิบสอง เจ็ดบวกห้าเป็นสิบสองมาบวก หน่วยครั้งที่หนึ่ง เจ็ดบวกสองเป็น <coughs> มาต่อครับ สูตรที่สอง หมื่นบวกหลักหน่วยครั้งที่หนึ่งหมื่นคือหก หกบวกห้าเป็นสิบเอ็ด แสนบวกหลักร้อยครั้งที่สี่ แสนคือสี่ สี่บวกเก้าเป็นสิบสาม เราได้แบบนี้ครับ สี่บวกเก้าเป็นสิบสาม สรุป อ่ะผมทวนอีกครั้งหนึ่งเผื่อพลาด สูตรที่หนึ่งแสนหมื่นเอ้ยหมื่นพันบวกหน่วยที่หนึ่งบวกหน่วยที่สาม ถ้าผมผิดคอมเมนต์มาบอกด่วนเลยนะครับพี่น้องครับ หมื่นบวกพันหกบวกหนึ่งเป็นเจ็ด เอาเจ็ดมาวางหลักหน่วยครั้งที่หนึ่ง ผมจะวางยังไงวางตรงนี้เนาะ เจ็ดบวกห้าเป็นสิบสอง แล้วบวกหลักหน่วยครั้งที่สามเอาสองมาบวกเจ็ด เป็นเก้า สูตรที่หนึ่งได้วิ่งเก้าได้เลขเก้าคือเลขคี่ สูตรที่สองผมให้ใช้หลักหมื่นบวกหลักหน่วยครั้งที่หนึ่ง หมื่นคือหก หกบวกห้าเป็นสิบเอ็ดได้หนึ่ง สูตรที่สามแสนบวกหลักร้อยครั้งที่สี่พี่น้องครับ แสนคือสี่ร้อยที่สี่คือเก้า สี่บวกเก้าเป็นสิบสาม สรุปออกมาแล้วพี่น้องครับ หลักร้อยงวดนี้ของเราได้ที่ เก้าและก็หนึ่งและก็สามสรุปมันเป็นเลขคี่ เป็นเลขคี่นะงวดนี้ เลขคี่ก็จะมี หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด และเก้า อ่ะได้มาแบบนี้พี่น้องครับ ได้มาแบบนี้ แล้วทีนี้ผมจะไปชน ชุดที่ลงก่อนหน้านี้ ถ้าใครยังไม่เห็นชุดแรกนะครับพี่น้องครับอันนี้มันเป็นชุดใหม่นะอันนี้มันเป็นชุดเก่าชุดที่สูตรสูตรนี้ถูกมาจากงวดที่ผ่านมา อ่ะอันนี้คือสูตรงวดที่ผ่านมาที่ได้เลขคู่ อันเดียวกันนะครับมันจะอยู่เป็นแบบนี้อ่า แล้วทีนี้เราได้เลขคี่หนึ่งสามห้าเจ็ดเก้า แล้วผมจะมาชนชุดที่ลงก่อนหน้านี้ สูตรนี้อ่ะวิธีทำใช้แสน เป็นตัวตั้งถ้าแสนเป็นเลขอะไรก็จะเป็น เลขคู่คี่ตัวนั้นสูตรที่สองก็ใช้สิบที่สาม สูตรที่สามผมให้ใช้หลักหมื่นบวกหลักสิบบน อันนี้เริ่มคำนวณจากหนึ่งตุลาพร้อมกันนะ แล้วทีนี้ผมจะเอามาประกบกันแบบนี้เลย อ่ะพี่น้องจะได้เห็นชัดๆอันนี้ผมให้เป็นชุดที่หนึ่ง อันนี้เป็นชุดที่หนึ่งนะพี่น้องนะผมลงก่อนแล้ว อันนี้ก็จะเป็นชุดที่สองชุดที่สองนี้เดินมาจากงวดที่ผ่านมาทำไมผมเอามาให้ดูอีกเอามา ย้ำเพราะว่าบังเอิญมันได้ตรงกันพี่น้องครับงวดสุดท้ายมันได้เลขคี่หนึ่งสามห้าเจ็ดเก้าเหมือนกัน เพราะฉะนั้นมันจะมีโอกาสมาไหม มันจะมีโอกาสมาไหม คนละสูตรแต่มันได้ตัวเดียวกันเป๊ะเลยพี่น้องครับผมก็เลยเอามาให้พี่น้องดู อ่ะถ้าเราชนมาจากงวดวันที่อันนี้คำนวณจากหนึ่งตุลาพร้อมกันทั้งสองสูตรนะ งวดนี้หลักร้อย ศูนย์ สอง สี่ หก แปดได้เลขคู่เหมือนกัน ออกหกเก้าหกนะงวดนี้ออกหกเก้าหก และงวดต่อมาครับสูตรนี้ ได้ศูนย์ สอง สี่ หก แปดเหมือนกันออกแปดเก้าแปดนะ และงวดนี้ได้เลขคี่เหมือนกันหนึ่ง สาม ห้า เจ็ด เก้าออกหนึ่ง สี่ ห้า และงวดก่อนงวดปัจจุบันได้เลขคู่คือศูนย์ สอง สี่ หก แปดมาสอง ห้า สอง และงวดปัจจุบัน ได้หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด เก้าทั้งสองสูตร สรุปมันเป็นเลขคี่ครับ นี่มันเป็นเลขคี่ ผมก็เลยเอามาให้พี่น้องดู มันจะมีโอกาสมาไหมล่ะพี่น้องครับเมื่อมัน หกสูตรมันได้เลขคี่ตัวเดียวกันหมดผิดก็คือจะผิดกันหมดทั้งหกสูตรเลยเหรอ ถ้าในนี้ถ้าเลขคี่ผมคัดเด่นออกมาให้พี่น้องคือเก้าหนึ่งสามงวดนี้ ถ้าคี่มานะผมคัดออกมาคือเก้าหนึ่งสาม จะมาไหมณขณะนี้ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงครับแต่ผมจะลงหลักร้อยอยู่อีกสูตรหนึ่ง ก็ลองจะมาคำนวณถ้ามาตรงที่เก้าหนึ่งสามนี้ ผมจะมั่นใจมาก ผมจะมั่นใจมากกว่านี้ ผมทำไว้แล้วครับผมจะทำเป็นชุดสามตัวบนให้พี่น้อง งวดที่ผ่านมาก็เฉียดฉิวนะครับพี่น้องครับมีโอกาสเกือบ ใครได้เห็นชุดสามตัวบนตรงๆนะครับ วันนี้ผมก็เตรียมไว้แล้ว ผมจะไปลงใกล้ๆเกือบจะออกครับพี่น้องจะได้ไม่ลืมเนาะ ประมาณวันที่ สิบสอง สิบสามประมาณนั้นนะพี่น้องครับได้คู่ชุดสามตัวตรง เป็นชุดของขวัญปีใหม่ให้พี่น้องถูกก็ถูกไปเลยไม่กี่หางครับ ผมเน้นไม่กี่หางถ้ามันถูกมาก็เต็มๆนะครับถ้ามันไม่ถูกเราก็ต้องยอมรับ มาพี่น้องครับสำหรับ ร้อยบนคู่คี่งวดนี้สรุปได้ เลขคี่ทั้งหกสูตรเลยนะสูตรหนึ่งสูตรสองสูตรสาม สูตรสี่สูตรห้าสูตรหก วิธีทำมันไม่เหมือนกันนะอ่ะแต่มันบังเอิญมันมาได้ตรงกัน มันจะมาหรือไม่มาผมก็ไม่อาจที่จะบอกได้ที่มานำแสดงนำมาแสดงก็เพราะว่า ถ้าพี่น้องเห็นแล้วเกิดมีเลขในใจในตัวนี้จะได้มั่นใจขึ้นมันอาจจะมีส่วนมาสูง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ มันเกิดขึ้นได้หมดพี่น้องครับอาจจะไม่มาเลยก็ได้เนาะอ่ะทั้งหมดทั้งมวลผมลงข้อมูลให้พี่น้องไว้เทียบเคียง ถ้าชอบก็ค่อยนำไปใช้ถ้าเรามีข้อมูลเยอะเราก็ได้เปรียบเขา มีข้อมูลน้อยก็ อาจจะเสียเปรียบเมื่อได้ตรงนี้แล้วก็ลองไปเทียบเคียงกับอาจารย์ที่เขาเก่งๆกว่านี้นะครับ พี่น้องก็ถ้ามาตรงกันแล้วเราไปตัดเหลือตัวใดตัวหนึ่งเราก็จะเน้นตัวนั้นโอเคนะครับ มาพี่น้องครับสำหรับวันนี้ผมลุงทัศน์ก่อนจะจากกันก็มีแต่คำว่าขอบคุณและขอบคุณขอบคุณงวดนี้ขอให้เป็นงวดของ ช่องลุงทัศน์มั่งพี่น้องครับขอให้พวกเราถูก สองตัวตรงๆและสามตัวตรงๆในงวดส่งท้ายนี้นะครับงวดนี้มีแค่สิบหกไม่มีสามสิบนะพี่น้องนะโอเคครับโชคดีทุกคนคลิปนี้พอแค่นี้สวัสดีครับ